เอาสวัสดีท่านผู้ชม วันนี้ผมมาหาน้องสายัญ ไม่เจอกันหลายวันเลยมัวแต่วิ่งไปถ่ายรถเกี่ยวกันอื่น
เดือนแล้ว
เป็นเดือนแล้วไม่เจอสายัญ เอาสายัญสวัสดีบนรถเกี่ยวแหละ
สวัสดีครับ
โอ้แอบซุ่มเลยนะเนี่ยวันนี้นะ มาลองรถใหม่
มาแอบอีก
นี่ คันนี้เป็นรถบิวใหม่ของสายัญนะครับทุกคน ลูกค้าสั่งบิววันนี้ก็เป็นวันแรกมาลอง นะ แล้วทำไมถึงจอดอยู่เงี้ย
โอ้สายสายมันแตกสายมันเก่า
โอ้ยสายอะไรนะ
สายตัวเดิน
สายตัวเดิน
ครับ
สายมอเตอร์นะ
ครับ
เปลี่ยนยังอ่ะ
เปลี่ยนแล้วเปลี่ยนแล้ว
เปลี่ยนแล้วเปลี่ยนแล้วโอ้
แล้ว
คันนี้นี่มันโอ้ยคลอดมาอีกคันหนึ่งครับของน้องสายัญ สายัญสเปคปากเกี่ยวเท่าไหร่เนี่ย
ตอนแรกทำสามเมตรถ้วนมันประมาณสามเมตร สามเมตรสิบบ่
เออ
ที่ข้างนิดหน่อย
ตั้งแต่จะสามเมตรสิบไปดู
ครับแต่เกิดวัดแรงอันตรายก็สามเมตรถ้วนเลย
อืมอันนี้สายัญขึ้น ไล่เช็คมาตั้งแต่ช่วงล่างเลยเนาะ
ครับ
ช่วงล่างมาก้อนตัวเดินจับเฟรมใหม่เปลี่ยนโซ่ใหม่ปากเกี่ยวคอใหม่ตู้ใหม่
น้องนำใหม่
ล้อนำใหม่อีกครับผม
ใหม่เยอะเลยคันนี้
มาเยอะเลย
เก่าแต่อุ้มไม่เจอ
นี่หัวจะรงหัวจะรวดอะไรฟัน ใบมีดอะไรก็ใหม่หมดเลย
ใบมีดใหม่แต่ว่าจะรถเก่าบ้าง
โอ้ มันก็จะมีของเก่าของคันเก่าเนาะ
ครับ
ที่ยังเอามาที่มันสามารถใช้ได้
ที่ยังสวยใช้ได้ปีที่แล้วเพิ่งเปลี่ยนใหม่
อืมก็ นี่
ดาวก็เปลี่ยนแป๊บใหม่
อ๋อนี่เหรอเพลาใหม่อะแป๊บเป็นแป๊บใช่ไหม
แป๊บ แป๊บใหม่แป๊บตัวนี้ก็ใหม่
อ๋อ
ตัวตัวนี้เดิมนี่ยังสวยอยู่แล้วก็หนวดหนวดเก่า
อืม โนเก่า
ครับ
โอ้โหลูกค้าสั่งบิวใหม่ทั้งคันเลยนะ ตัวนี้เป็นก้อนอะไรนะ
ก้อนสิบเพลาใหญ่
พาพาพี่ไปดูฝั่งนั้นหน่อย
ครับ
ออกแบบยังไงในรถคันนี้เนี่ย นะ
ออกไปไปเรื่อยๆ
ออกแบบไปเรื่อยๆอ๋อนี่เพลาอะไรอยู่บนนี่
อันนี้เพลาปั่นหน้าพี่
โอ้
มันมาถอดง่ายพี่
มันเคยเห็น
นี่คันนี้แหละ
<laughs> คันนี้เลยอ่ะเพราะอะไรจึงทำแบบนี้สายัญ
คันนี่คันเดียว คันนี้แหละครับ ถอดเปลี่ยนสายพานก็ง่าย
อ่า
ไอ้ลูกปืนแตกก็เป็นง่ายพี่ มันยกทั้งชุดไปเลยก็ได้
อ๋อ คือไม่ต้องยัดไส้
ถ้าเกิดว่าเจาะอย่างนี้นะ
อ่า
เวลาจะตอกมันก็ต้องมาตอกอยู่นี่
ก็ยากอีกใช่ไหม
ครับเวลาถอดก็ถอดออกยาก
เออบาง
ครับ
บางคนบอกว่าไม่สวยแต่เราไม่สน
มัน
เราคิดว่าเอา
ก็ซ่อมรุงง่ายนะผมว่า
เอาที่ดูแลง่ายหน้างานเนาะ
ครับนั่นแหละ
โอ้โห
มันก็ ไม่เกี่ยวกัน
อืม
ครับ อย่าไปล้วงมันก็พอ
อย่าไป <laughs> อย่าไปล้วงมันก็พอนะโอ้นี่เกลียวนี่ขึ้นเองไหมนี่
เกลียวซื้อมือสองมาแต่ว่าทำเกลียวดันใหม่
อ๋อ
ขยับใหม่ครับ
ปรับปรับสูตรใหม่
ครับ
อ๋อ
ขยับใหม่เรือไปเก็บตรงรอยต่อนู้นนิดนึง
อืม
มันยังเกาะข้าวนิดนึง
เอา จะเข้าดีหรือไม่ดียังไงเดี๋ยวติดตามชมคลิปหน้าครับผม
เย้คือพี่บายไปแล้ว
<laughs> เอาเดี๋ยวมาดูฝั่งนี้หน่อยช่วงล่าง โอ้โหนี่โซ่ใหม่เลยนะ
ครับ
สายันเล่นโซ่ใหม่ทั้งสองเลยโซ่ใหม่โรลเลอร์ใหม่
โซ่ยังรัดไม่ได้เลยพี่
นี่
ครับ ต้องต้องรัดนิดหนึ่งมัน
อ๋อ
มันชนรูเลอร์นิดนึงมันถูนิดหนึ่ง
อ๋อ
ถูเลอร์น้ำนิดหนึ่ง
อ่ายังยังไม่ตั้งใช่ไหม
ยังไม่ตั้งเลย
อ่ายังไม่ตั้งเนาะ
แน่นปะเลย
แต่ก็ใบแท็กก็โอเคสวย
ใบเทคใหม่
ตึงเปี้ยเลยนะ
ใหม่ปีที่แล้ว
อืม โครงสร้างโครงสร้างตู้นี่ขึ้นใหม่เลยเนาะตัวนี้
ใหม่เลยครับ
ขึ้นใหม่เลยครับผม
ใหม่ทุกอย่าง
โอ้โหแล้วหม้อน้ำหม้อออยนี่ สั่งยิงเลเซอร์มาเลยนะฝาครอบตัวนี้นะครับ
อันนี้ก็ลายใหม่อีกลายเก่าไม่ใช่อย่างนี้นะ
เป็นลายใหม่
ลายใหม่
โอ้โห แบบนี้ทำแพงไหม
หมกเพลง
แพงอยู่นะ อ๋อ
เจ็ดพันห้า
อืม พัดลม โครงสร้างพัดลมเป็นเป็นเลดไหมพัดลม
เลท
เป็นเลดเนาะ
ใหม่เลยทำใหม่เลย
ก็ ตู้โดยมากก็เป็นเลดนะครับผมเลด แล้วก็จะมีส่วนที่ของคันเก่าที่ยังดีอยู่ ของคันเก่าที่ที่เอามาใช้นี่มีอะไรบ้างสายัน
ก็จะมีเกลียว
เกลียว
ชุดเกลียวชุด ท่ออุ้ม ท่อนี้
อืม
ท่อน้ำ
เออ
ปั๊มพวกพวกปั๊มอะไรอันเก่าหมดเลย
ปั๊ม อ๋อพวกปั๊มยกคอยกอะไรนะ
ครับแต่เพลาก็จะเป็นเพลาใหม่
เพลา
ครับพวกเพลาเพลานี้เพลาใหม่
อ๋อเพลาใหม่
เพลาใหม่แล้วก็มอลเล่ก็จะเก่าบาง
เออ
ส่วนแต่สมันพวกนี้ใหม่หมดเลย
อืม อืมอืม
ครับ
ก็ตามตาม
นี่ก็ใหม่
ตามลูกค้าสั่งเนาะ
ครับ
อะไรที่มันยังดีอยู่ก็เอามาใส่อะไรที่มันไม่ดีก็เปลี่ยนนะ
นี่สายเพิ่งเปลี่ยนใหม่เมื่อกี้
นี่นะอ๋อใช่ไหมนี่ที่ที่ว่าแตกใช่ไหม
สาย สายใหม่ มันแตก
โอ้โห
กายจะเลี้ยวมันแตกเลยโป๊ะเลย
อู้นี่สายนี้มันไม่ใช่ลายตั้งนี่
สองพันกว่าเกือบสามพัน
สองพันกว่าเส้นเดียว
เส้นเดียว
อ๋อ แล้วอีกเส้นหนึ่งอ่ะ
เส้นไหน
โอ้ยมันเส้นเดียวหรือมันสองเส้นเนี่ย
ตอนนี้เส้นหนึ่งธนุธนุธนุเปลี่ยนก่อนก่อนจะมา
อ๋อเปลี่ยนแล้วแต่ว่าฝั่งนี้ยังไม่เปลี่ยน
ครับ
มันแตก อืมก็เลยยังไม่ได้จวดนะครับผม
ครับ
เครื่องยนต์เป็นของอะไร
เอ็ม ดี เก้าสอง
เอ็ม ดี เก้าสิบสอง Turbo วัดแรงม้าได้กี่ตัวเนี่ย
ไม่รู้เลยพี่
<laughs> น่าจะประมาณสองร้อยหก
สองร้อยห้าสิบนะมั้ง
ฮะ
สองร้อยห้าสิบ
บุกโบยังอ่ะ
ประมาณนั้นเลย
อ๋อประมาณนั้นใช่ไหมเอ็มดีเก้าสิบสอง
ครับเพราะเครื่องมันสองร้อยยี่
บล็อกเดียวกันกับของท่านเสียดมไหมเครื่องนี้นะ
ครับ ครับพี่เก็บมาแล้วนี่
ฮะ
รถเก็บเสร็จแล้วดิ
โอ้สงสัยจะได้ลองนะเสียดม
จิตจ้าเลย
อืม
เสร็จพร้อมกันเลย
เสร็จพร้อมน้องสายันเลย
แต่ของเขาเสร็จหมดทุกอย่างก็เหลือไฟเหลืออะไร
รถเสียดมก็เสร็จรถสายันก็เสร็จเหมือนกันวันนี้นะครับผมเดี๋ยวจะได้จวดแล้วครับ <laughs> ตู้ นี่ สูตรนี้ของสายันเลยนะ ตู้นี่มีการไล่เบาอะไรไหมสูตรใหม่
ต้องดูตอนเกี่ยวมันเบา
ต้องเกี่ยวถึงจะรู้นะว่าเบาจริงหรือเปล่านะ
<laughs> ครับ นั่นเลย
อืม นี่ครับ ขึ้นมาแถวเลย แต่ตอนนี้ช่วงล่างก็เป็นสิบ
เราใหญ่
เป็นสิบเพลาใหญ่แล้วแต่เดิมนี่นี่นี่คือสิบเอทีเนาะแต่ว่าเราแปลงแล้วเป็นสิบเพลาใหญ่
ครับ ครับ
อ๋อเออ นี่รีวิวแบบ อยู่ในทุ่งเลยครับผมนี่
ครับ
เออ โอ้โห
สิบเรา
ระบบส่งกำลังตัวนี้ อ่าตัวนี้ยอยอะไรนี่กากบาทของอะไรนี่
ของเดิมตัวนี้
ของเดิมเนาะ
ตัวนี้ตัวนี้ของเดิมมันมันมาแบบทรงนี้
อืม อืม
ก็เลยไม่ได้แปลงก็เลยเอาทรงนี้เลย
อ๋อมันมันยกขึ้นเลยใช่ไหม
ครับแต่ว่าเพลาได้เปลี่ยนใหม่ตั้งศูนย์ใหม่
อืม อืม
ครับเพลาเก่าไม่ได้เอาเอาแต่กากบาทตัวนี้อันเก่า
จับศูนย์ใหม่เลย
ครับศูนย์ใหม่
โอ้ อ่ะตอนนี้ก็โอเค ไอ เห็นว่าระบบ สับปากขึ้นตู้
ใส่ข้าว
ปล่อยข้าวนี่เป็นระบบยิงลมเลยใช่ไหม
ครับ
นี่ใช่ไหม
ครับ
อันนี้ขึ้นตู้เหรอ
ขึ้นตู้
ขึ้นตู้เนี่ย
ครับ
อันนี้ปล่อยข้าวใช่ไหม
ครับ
แล้วสับปาก
ปากถนน โล่งไหม
โอ้โล่งเว้ย
คันนี้โล่งมาก
โล่งเลยเนี่ยโอ้ยมันโล่งมากเลยเนี่ย
<laughs> อย่างโล่งเลยคันนี้
โอ้ โล่งครับผม
ดูนะโล่งไหมคันนี้
ซ่อมง่ายเช็คง่ายนี่ ระบบยิงลมเนี่ยโอ้สามจุดด้วยกันเลย มีตัววัดลมด้วยนะครับผม เออเอา
มีหวยด้วย
ฮะ
มีหวยด้วยไหมหวยเต็มเลย
<laughs>
<laughs> ลูกไม้ให้หวยเต็มเลย
เป็นไงระบบเป็นไง
โอ้ระบบนี่สุดยอดเลยป๋า
ยังไม่ได้รอบนี้
ไม่ใช่รอบเลย
<laughs>
แตกก่อนแล้วโอ้โห
โอ้ยังมาหน้าเดียวเลยเนี่ยยังไม่ทันได้เห็น จวดเลยครับผมอ่ะ
ลมคันนู้นก็
นี่อ่ะตอนนี้น้ำมันมาแล้ว
ข้าวไม่สองถุง
อืม
ฉันได้ยืดเส้นเลย
อืม สายันไม่ทันได้ ดันเลยนี่เป็นครั้งแรกจริงๆใช่ไหม
ครั้งแรกเลยพี่
ไม่มีไปแอบลองที่ไหนมาก่อนนะ
ไม่มีไม่มีอะไรเลย
นี่
ครับ
ดูดิครับทุกคนครั้งแรกจริงๆครับเอี่ยมๆเลยนะ
ครั้งแรกเลย
ไม่มีการไปเตรียมกันมานะครับผมพังก็คือพังให้เห็นเลยไหม
พังก็พังเลย ตามนี้เลย
<laughs> ตามนี้เลยนะ
ครับ เป็นสายเก่าเฉย
เออ เอา อย่างว่ามันไม่ใช่รถใหม่เอี่ยมทั้งหมดใช่ไหมมันมัน
ครับมันมีบาง
มันมีบางอย่างที่เป็น
แค่พวกอุปกรณ์เก่าบางอย่าง
เออเป็น
แต่บนชุดโครงอะไรมันใหม่แล้ว
เป็นรถบิวรถบิวนะรถบิว แต่โครงสร้างใหม่ว่าบางส่วนที่เรายังไม่เห็นก็พวกสายพวกอะไรนะครับ
ใหม่ประมาณเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
ก็ได้มาเช็คดูก่อนมาลองนะ
ครับ
อืม ปล่อยข้าวร้อยแปดสิบยัง
อย่าง
ยังนะ
ของเดิมของเดิม
ของเดิมนะ
ท่อเดิม
อ๋อ อืม อุ้มกี่ตันนี่
ไม่รู้เลย อุ้มเดิมก็ประมาณกี่ตันพี่สัน
สองตันสาม อืม
สองตันขึ้น
อืม นี่เราเติมน้ำมันไฮดรอลิกนะครับ
เราต้องเปิดฝาพี่
สายันนี่ไม่มีสปริงใช่ไหมคอ
ยังไม่ได้ใส่พี่
อ๋อยังไม่ใส่อ่ะ
ไม่ได้ใส่ ด่วนเกิน
ใหม่ก็เคยยังไม่ได้ติดเลยหนู
เอาไม่ต้องใส่แล้วรุ่นนี้
อ๋อ เออเนาะ
ไปใส่โช้ค
ใส่โชคอัพเลยเนาะ
ลุงแกว่าจะซื้อโช้ค วาย เอส มาใส่คู่ละสามพันแกว่างั้น
โอ้ จะแข่งกับเจ้าช้างบ่ เอาโชคใส่ก็ดีนะเห็นเจ้าช้างก็ใส่
อืม ไม่คันนั้นก็ใส่โช้คอีกคันหนึ่ง
เออ
ใส่โช้ค
อืม โอ้สายันพาชมครับผมเรียกว่าพาทัวร์แบบ
ทัวร์รอบคันเลย
โอ้โหรอบคันเลยครับผม
นี่หนึ่งตรงใช่ไหม
เอาสูตร ปล่อยฟาง เป็นยังไง สูตรนี้
ครับ
โอ้
นั่นแหละน็อตใหญ่มันมีสองตัว
อันนี้มันมันมันสลับกันเนาะ
ครับ
เออ
อ๋อเนี่ยถามไอ้ ว่าถอดแล้ว
สลับกัน
แต่ข้าวยังไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ครับ
อืม
มันก็มีฝุ่น
โอ้เกานาปั๊มช้างช้างด้วย ช้างดีเซลไอ้ตัวนี้ปั๊ม ได้กินยี่สิบสามเนาะ
ยี่สิบสาม
ยี่สิบสาม
ยี่สิบสามแต่มันเลี้ยวมันหนักหน่อย
อืม
ต้องยี่สิบสองไม่ได้
ยี่สิบสองบาทกว่าใช่ไหม
เบากว่า
อืม
มันหนักเครื่องนี่
ครับ
ขัดเตือนสิบ ก็มี ตอนนี้ดูไปแล้วต้องไล่รอบตัวนี้ใหม่
อ๋อ
เปลี่ยนให้มันช้าหน่อยมันเร็วไป
ตัวนี้นะ
ครับเร็วไปนิดนึง
อ๋อ
ครับ
พอมันเร็วไปมันก็มันก็เหวี่ยงเข้าใช่ไหม
ครับ ครับมันก็เวียงข้าว
อ๋อ
มันก็ต้องตัดเกลียวลงนิดหนึ่ง
มาให้มาให้มันกระเด็นออกจาก
ครับนั่นแหละ
อุ้มใช่ไหม
เพราะว่าท่อมันสูงพี่
อ๋อท่อน้ำพุสูง
ท่อมันสูงไป ครับ
อ่าและไอ้ท่อ
แล้วมันหมุนไวไป
อันนี้นี่เข้าดีเนาะ
ครับ
ท่อเข้าดีเนี่ยเอียงเออ เอียง
ได้ใส่ติ๊กเกอร์นี่เจียวเลย
อันนี้อันนี้คือยังไม่เต็มร้อยนะ
ครับ
เอามาทดสอบทดลองก่อนนะท่านผู้ชม
เหลือไฟท้ายเหลือเอง
เดี๋ยวระบบไฟท้ายระบบอะไรแล้วก็ติดติ๊กเกอร์นะครับผม แต่ตอนนี้ก็คือเอาให้ได้งานก่อน
ครับผม
ใส่กรองไปแล้วไม่หายสะดุดเหมือนเดิม
อ่ะ ตัวนี้ช่วงล่างสี่สิบแปดใช่ไหมใช่ยัน
ไม่ครับ
ถอดดูถอดดูตัวเย็บนะ
สี่ห้า สี่ห้า เออสี่ห้าก็ใหญ่อยู่
มันมีตัวเย็บมันจะมีน้ำมันเข้ากรองใส่ใช่ไหม
ครับ
อ๋อ ถังน้ำมันเป็นเลน นี่ฝั่งนี้
เชื่อมแล้วสามรอบ
ฮะ
เชื่อมไปเชื่อมมาสามรอบทางนั้นมา
อ้าวนี่ทำเองเหรอ
ให้ให้เขา เชื่อมให้
อ๋อ
ให้เขาออกแบบให้เชื่อม
อืม ได้ประมาณกี่ลิตรเนี่ย
ไม่รู้เลยเอ้ลุงเติมกี่ลิตรลุง เติมกี่ถังแล้ว
ร้อยสี่สิบลิตรไหม
สามถังนี่สามถัง
สามถัง
ถังถัง
อืมเดี๋ยว
ถังสิบแปดลิตรแต่ไม่รู้ว่า
กำลังกำลังสวยกำลังสวย
หกถังได้
อืม
หกถังได้ไหมลุงได้นะ
ได้หกเจ็ดถังได้เลย
อืม
ครับ
โอ้ บันไดขึ้นเขานี่เนาะ เลดอย่างดีเลยนะ
ครับ
โอ้
ดี
คอจะหายดัง
ส่องตรงนี้พอตรงอื่นไม่ต้องส่องกี่
ฮะ
ครับ
<laughs> ฮะ
คอหายดังจัง
คอก็ ไม่ดังนิดหน่อย
บันไดเลดครับผมคือเช้าก็มีราวจับด้วยครับผมนี่ราวมาให้ด้วย แล้วก็มีบันไดขึ้น ข้างหลังมีไหมบันได
มีตรงนี้ข้างหลังตรงนี้
มีด้วยใช่ไหม
มีครับ
เออข้างหลังก็มี
โชว์งานสักหน่อยก็เปิดงานเลยเนาะ
อืม สาย
ได้ได้ลอดล่างนี่ให้มันทับเหล็กตัวเมื่อเช้านะ
นั่นแหละอันนี้สอดใต้สายพานเลย
นี่ ปลาเจ้าของรถนะปลาไหม
อืมตัวใต้นี่
ครับดีครับเชือก
ไม่ได้เอาไม่เชือกผูกหรือไม่ได้เอานี่ใส่ตรงนี้เนาะ
มาตรวจงานครับผม
อะไร
เนี่ยตัวสายพานผ่าสองอันเนี่ยอันนึงไปใส่ตรงนี้
ยังไม่ได้ส่ง
อืม
ใส่ตรงกลางหรือตรงกระเทกเนี่ย
อืม
โอ้เศษขี้เหล็กนะ
เดี๋ยวกระแทกก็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 
อืม
ทะลุ มันมีไอ้แผ่นตัวรอง มันมีสองอันเลยที่ดูในอันหนึ่ง
อืม
อืมพี่สัน
เอาเดี๋ยวลองติดเครื่องดูครับผม โอ้ อ่าขึ้นตู้แล้วครับ สายันทดสอบเองครับผม โอ้ย ข้าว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  ฝาปิดฝาปิด โอ้
นี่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 
ท่อไม่ขึ้นหรือเปล่าท่อท่อน้ำพุอ่ะ
นี่เขารีบเขารีบเขารีบตัวนี้ เขารีบ น่ะ
เหมือนท่อมันเหมือนท่อข้าวไม่ขึ้นอ่ะ
น่าจะติดนะข้าวแห้ง
โดนเศษน็อตเศษอะไรอยู่หรือเปล่า
โดนน็อตโดนอะไรเปล่าเอาเช็คดูก่อน เช็คดูก่อนเช็คดูก่อน
เขารีบ
เกลียวไม่หมุนวัสยัน
เขารีบมันตัน
อ๋อ เต็มคาราเบลเลยครับ
หมดแล้ว
ว้าที่แน่ๆได้ฟางกันเป็นรถเข็นเล่นนี่
ทีมคอมาเอามาก็คันนู้นเราไปหมุนกลง
ห่วย
เอาสายันสันนิษฐานว่ามันเกิดจากอะไร
กันมันต้องเติมพัดลมนี้พัดลมมันเบา
อ๋อ
เบาไป
ใช่
อ๋อเมื่อกี้เปิดมามันมันขึ้นอะไรไอ้ เขารีบ เยอะ จนเออล้นมานะครับผม เดี๋ยวอาจจะ พัดลม
โอ้ท่อนี้มันฝัง
พัดลมน่าจะต้อง ทดรอบใหม่ให้แรงขึ้นกว่าเดิมนะครับ
เนี่ยท่อ มันจะติดอยู่ใช้ผม
โอ้เข้างาม
คุณอ่ะ
ติดตัวบนเนี่ยตัวน้ำพุเนี่ยไม่ขึ้นนะครับ
นี่แหละดูตัวนี้แหละ อืม เหมือนมันมันไม่นอนทะแยงลงมันไม่ขึ้นนะ
ตัวบนบนบน
เออ
อืม
ท่อตัวนี้มันไม่นอนลงมาอย่างนี้มันเหมือนมันไม่ไหลไปดู
ใครจะดูสายพานใหม่เผื่อมันมันสายพานยังไม่นี่หรือเปล่า
โอ้ใส่ผมมันจะไหลลงมาทางนี้มันไม่ไหลมันเล็กไง มันจะยิงไปมันจะยิงให้ไปถึงนู่น
อ๋อ
มันยิงไปไม่ถึงนู่นมันมันไม่นอน ท่อตัวนี้มันต้องนอนลงมาอย่างนี้หน่อย
มันต้องมีกระลองใหญ่ๆใช่ไหม
เออมันจะปล่องใหญ่ๆแล้วก็นอนนอนลงมาเออมันจะได้ไหล
กระลองรับข้าวเหรอ อืม
น่าจะเป็นเพราะท่อนี้ด้วย
เอา
ตัวไหนขาด ตัว
เจอแล้ว
เออเชื่อมไม่พอไม่ได้เชื่อมแปะไว้เฉย
นี่บอก
นั่นน่ะเรายังไม่ได้เชื่อมเลยเนี่ยแต้มไว้เฉย
อืมลืมบ่
มันขาดมันงัดไงเมื่อกี้
ขาดมันก็งัดก็อยู่แล้วเนาะ
ใช่ใช่
แต่ตัวนี้นะผมจะว่าเล็กไปเนี่ยแต่ละขนอนเอียงลงมานี่หน่อยฮะมันมาถึงตูดนี่มันจะ
อืม
ต้องมีอะไรติดแน่นอนเลย
อืม เจอแล้วเจอแล้วเจอตัวปัญหาแล้ว
เดี๋ยวก็รู้
อืมยังเชื่อมไม่อยู่
เฉยจะไม่เชื่อมเลยนี่
อ๋อเป็นอันนี้เป็นตัวตบเหรอ
เออตัวตุบข้าง
จุดหน่อยๆเอง
อืม อ่า
มันมันเกาะไว้ไง
เอาทีนี้ก็
ยังยังไม่ได้เต็มเลย
จะลองได้แล้ว
เอาอย่าเร็วเลย
เอา
ช่างลายช่างโคตร
เอาสายัน
ลูกน้องไม่ทำตาม
ไม่หิวข้าวเลยนี่ เอาลองดูอีกครั้ง
รถใหม่ เศษเหล็กเศษน็อตเศษอะไรไม่ได้จริง
นี่ครับเจอเหล็กแผ่น ตัว กวาดข้าวครับผมมันหลุด แต่ก็เกี่ยวได้ครับผมเอาเดี๋ยวลองดูอีกครั้ง
ใหม่เศษเหล็กเศษอะไรมันยังออกไม่หมด
อ่าหมุนแล้วหมุนแล้ว
เยี่ยม นะข้างในไม่หมุน ในทางนี้หมุนแล้ว
อ๋อเขารีบติดอยู่ฝั่งนี้หมุนแล้ว เอาวันนี้ ยาวหน่อยครับยาวหน่อย เดี๋ยวเช็คให้มันจบเช็คให้มันจบนะครับผม
ใช้
รถบิวน้องสายันครับผม
ไม่เต็มตาวะ
เจ้าของนาลืมเส้นหรือเปล่าฮะ เส้นแล้วบ่ เส้นแล้ว <laughs> หลายคนแล้วนี่ฝั่งนี้ก็มีกระดาษ ติดเอา มันก็เป็นส่วนสำคัญเหมือนกันนะ เอาเดี๋ยวติดเครื่องลองปั่นดูครับผม ว่าตัว เขาเขารีบยังหมุนได้ไหม ไหนดูหน่อยติดติดตรงไหน
ข้าวมามันติดขอบนี่ ขอบนี่มันพันมามันติดนี่ครับ
เอ๊
มันล้นมา
ปกติแล้ว ข้าวมันยังไม่เต็มนะเนี่ย ไม่เต็มมันรอ เอาเดี๋ยวให้สายันเช็คก่อนเดี๋ยวติดตามคลิปหน้าครับ คลิปนี้บ๊ายบาย เดี๋ยวคลิปหน้า มาดูอีกครั้งหนึ่งครับผมตอนนี้เย็นแล้วนะครับ ไปเจอกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ